ช่วงนี้ก็กำลังมาแรงเลยครับ มิลลิมีใครยังไม่รู้จักบ้างมิลลิก็เป็นนักร้องประมาณว่าแรปเปอร์ก็ได้มีการไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอยู่ช่วงนึงมานานมาแล้วนะ แต่ทีนี้ดูเหมือนว่าพฤติกรรมของมิลลิชักจะแปลกๆ หลายๆคนก็ได้ประสบพบเจอกับตัวเองมานะว่ามิลลินี่ค่อนข้างจะปากยังไงล่ะ พูดจาหยาบคายแล้วก็ด่าคนอื่นไปทั่วประมาณนี้นะที่เขามองกัน ใครที่เคยเป็น FC เป็นแฟนคลับต่างก็ถอยห่างออกมาครับ เพราะรู้ว่าตัวจริงของมิลลิเป็นคนแบบไหนแล้ว แต่ทีนี้กลายเป็นว่า พอมีคนไปแสดงความคิดเห็นแนวถ้อยคำหยาบคายกับมิลลินะ เธอกลับไม่พอใจครับทีนี้เขาก็มองว่าอะไรเนี่ยด่าคนอื่นได้แต่คนอื่นด่าไม่ได้เหรอ รองเท้านันยางรองเท้าแท้ๆใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต ก็ย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้วครับ ทางค่ายของเขานะก็ได้โพสต์แถลงการชี้แจง ถึงคนที่มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมิลลิในแนวถ้อยคำรุนแรงมีลักษณะดูหมิ่น ให้หยุดการกระทำดังกล่าว เขาบอกมาแบบนี้ มิฉะนั้นจะต้องมีการดำเนินการฟ้องร้องทีนี้หลายๆคนเขาก็งงกันนะว่า อะไรเนี่ยทำไมเธอด่าคนอื่นพูดจาหยาบคายกับคนอื่นเธอทำได้ แต่พอคนอื่นทำแล้วเธอไม่พอใจ ทางมิลลิเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้ว ตัวมิลลิเองก็เห็นคอมเมนต์เหล่านั้นมาตลอดนะ เพราะว่าหนูเป็นคนติดโซเชียลมีเดีย ก็จะ search แฮชแท็กชื่อตัวเองนะ ก็เจอคอมเมนต์ที่เขาเข้ามาก็มีทั้งที่ชมและติปะปนกันไป ตอนนี้หนูก็เติบโตขึ้นอาจจะแข็งแกร่งขึ้นในเรื่องของการรับมือกับสิ่งเหล่านี้ แต่ก็ยอมรับตามตรงว่าก่อนหน้านี้ที่หนูยังไม่เติบโตเท่าทุกวันนี้หรือแม้กระทั่งตอนนี้เองก็ตาม เห็นข้อความในลักษณะแบบนี้หนูก็ร้องไห้นะบางทีรับไม่ไหว ถ้าเกิดว่าจะติเรื่องงานเรื่องโชว์มันก็ดีนะ หนูก็จะได้เอามาพัฒนาตัวเอง แต่บางคอมเมนต์เนี่ยมันค่อนข้างจะเกินเลย พาดพิงไปถึงคนที่หนูรักคนที่หนูรู้จักครอบครัวของหนู มันค่อนข้างที่จะกระทบต่อจิตใจหนูพอสมควร สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ อยากให้คิดถึงใจหนูบ้าง หนูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง อยากจะฝากถึงทุกๆคนที่ support และให้กำลังใจกันตลอดมา ทีนี้ทางทนายชัยณรงค์เขาบอกว่าการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ก็อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาท แต่ทีนี้ความเห็นของชาวเน็ตชาวโซเชียลหลายๆคนนี่ค่อนข้างจะ ตรงกันข้ามกับมิลลีเลยนะครับ เขาก็เป็นกระแสตีกลับเลยว่างั้น อย่างคนแรกนี่เขาก็บอกว่าฝากถามมิลลีนะว่าเวลาที่ด่าคนอื่นหยาบคายนะทำไมด่าคนอื่นได้ แต่พอตัวเองโดนบ้างมาทำร้องคร่ำครวญบอกเลยว่าไม่เห็นใจค่ะ บางคนก็บอกว่ามันเป็นกรรมตามสนองนะ บอกว่าเนี่ยมันคือน้ำตาจระเข้ คนต่อมาบอกว่าเด็กก้าวร้าว ความคิดหยาบคาย ถ้อยคำก็หยาบคาย การกระทำก็ยังหยาบคายอีก แบบนี้ดูแล้วมันออกมาจากธรรมชาติของตัวเองล้วนๆ แก้ที่ตัวเองได้หรือยังที่จะมาร้องขอจากคนอื่นน่ะทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะที่แบบนี้มาใช้สิทธิ์ คนต่อมาเขาบอกว่าด่าคนอื่นน่ะสนุกปากนะ พอโดนบ้างทำเป็นร้องโหยหวน คิดถึงหนูบ้าง แต่หนูไม่เคยคิดถึงคนอื่นเลย เวลาปากดีก็เก่งให้มันตลอดสิ เห็นชอบเอาตัวไปยุ่งกับการเมืองไม่เข้าท่าเลยทำเหมือนตัวเองฉลาด อีกคนก็บอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ผมไม่ชอบนิสัยของเธอเลย แล้วก็ไม่สนับสนุนด้วย ไม่รู้ว่าโตมาแบบไหน ค่าปรับนี่ก็ปรับเธอเบาเกินไปนะ เป็นนักร้องที่ดังคนหนึ่งควรจะเป็นตัวอย่างที่ดี แต่ไม่ใช่ ดันทำตัวหยาบคายมาตลอด ตรงกันข้ามกับลิซ่าเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมไล่ดูแล้วยังไม่เจอคอมเมนต์ที่เข้าข้างมิลลิเลย พฤติกรรมย้อนหลังของเธอก็ค่อนข้างจะเยอะนะ ก็ไปหาไล่ดูกันได้ แต่ร้านก็มีทั้งข่าวใหญ่ข่าวเล็กเลย อีกคนต่อมาเขาบอกว่านี่ยังน้อยไปนะ ที่ด่าคนอื่นก็อ้างว่าตัวเองเป็นเยาวชน พอคนอื่นด่าคืนบ้างทำเป็นอะไรนะตจร ย่อมาจากอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ทนไม่ได้ ต้องปรับสันดอน ปรับทัศนคติตัวเองให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาวอนคนอื่นให้เห็นใจตัวเอง รังเกียจนักร้องคนนี้มากจริงๆเลยนะ ไม่เคยสนับสนุนผลงานและไม่เคยเห็นใจด้วย คนต่อมาเขาบอกกูนี่ขำเลย เดอะแรปเปอร์ต้องด่าหยาบคาย จะด่าใครก็ได้มีสิทธิเสรีภาพ แต่ถ้าใครด่ากูกูจะฟ้อง ค่ายนี้ก็ตัวแสบเหมือนกันนะ เสียมให้ด่าคนอื่น พอคนอื่นด่ากลับก็บอบบางเหลือเกิน คนนี้หรือเปล่าที่โวยวายเรื่องกระสอบเพราะฝีมือตัวเองนะแต่โวยวายฟาดงวงฟาดงาทุกคนเลย สุดท้ายได้สิทธิพิเศษ แบบที่ตัวเองเกลียดในการสอบใหม่ ทั้งๆที่ดูเหมือนจะทุจริตด้วย แหมคนอื่นนี่มันช่างชั่วช้า ส่วนตัวเองนี่เป็นคนดีเหลือเกิน ความเห็นต่อๆมาก็เด็กคนนี้หยาบคายกักขระ ครอบครัวคงสอนมาแบบนี้น่าสงสารน้องนะครับ ไม่สนับสนุนเสรีภาพในการพูดแล้วหรือน้องได้สิ่งที่น้องคู่ควรแล้วไง อีกคนก็บอกว่าไหนเธอว่าการด่าทำให้ประเทศก้าวหน้า พอมีคนด่าเธอเธอกลับไม่ยอม อ่ะนี่ก็คือตัวอย่างความคิดเห็นนี่ผมกรองความคิดเห็นที่มันแบบว่าอาจจะรุนแรงเกินไปออกแล้วด้วยนะ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูคลิปประวัติเก่าๆของเธอดูครับ ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ